พี่ขิงสวัสดี
สวัสดีจ้า
สู้ๆนะน้อง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สู้ๆพี่ขิงมาพี่ขิงมาพี่ขิงมาหน่อยนึงสู้ๆนะสู้ๆจนกว่าชนะนะ
พี่จะเอาสถานีเชียร์ออกหน้าออกตา
อะไรนะ
เชียร์ออกหน้ามากอ่ะ
นะจริงหรือเปล่า
ครับ
ไม่พี่ว่ามันน้อยเกินไปอ่ะพี่มันพี่ว่ามันน้อยเกินไป
พี่เชียร์ออกหน้ามากเลยอ่ะ
จริง
อย่างน้อยอย่าง
ตายแล้วพี่แบบ
แล้วพี่ติ่งไม่เชียร์หน่อย
นี่ไงนี่นั่งอยู่เนี่ย
ไอโดอยู่
กำลังเชียร์โซฮาอยู่เนี่ย
นึกว่าจะขอท่า plus กับพี่ติ่งหน่อย
ท่าอะไรนะ
นี่
อ๋อ เออแขนพี่คุณเดี้ยงอยู่
เข้าเปลือกอยู่
หัวหักแขน
พี่จะรับไม่ได้
หัวหักแขนหัวหักแขน
แขนเดี้ยงแต่ว่าฝีปากเนี่ย
โอ้โหไม่เลยไม่เดี้ยงเลย
ตลอดเวลาเลยพี่ติ่งที่รักของผม
พี่ติ่งอวยพรให้น้องหน่อย พี่ติ่ง
ชง
ขอให้ชนะเกลี้ยง กระดาน กรุงเทพนี่มีคู่แข่งแค่รายเดียว
ครับ
ส้ม ล้มส้มให้ได้นะน้อง
ครับผม
ถ้าล้มส้มไม่ได้นี่อย่ากลับบ้าน
แต่วันนี้ก็เริ่มมีข่าวแล้วนี่ครับเป็นผู้สมัครถูกดำเนินคดีไปคนหนึ่งไม่ใช่
ผู้สมัครพรรคนี้นี่นะถ้ามันไม่โดนคดีนะ
กฎหมายเลือกตั้งเขาออกแล้ว คุยเรื่องเขาดีกว่า
อ๋อกฎหมายเลือกตั้งออกแล้วเหรอแล้วไม่แล้วเราเกี่ยวอะไรกับกฎหมายเลือกตั้งวะ เรานี่เป็นคนเราประชาชนนะ เราประชาชนนะเราเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะ
แล้วคุณจะลุยยังไง
มันลี่อยากจะขายของต่อครับ
คุณจะลุยยังไงคุณขิง ตั้งหลายเขตอ่ะ
ให้ผมก็
33 เขต
อย่างนี้ครับคือผมบอกเสมอกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศนะเรามองภาพเล็กไม่ได้มันจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ นโยบายกรุงเทพคือนโยบายที่ดีสำหรับประเทศ เที่ยวนี้ผมไม่ได้ลุยอยู่คนเดียวนอกจากนายกอนุทินผมยังมีพี่แต้มสุปจีผมยังมีพี่เอกเอกนิติมีพี่อ้วนศรีหศักดิ์อีกเราไม่ใช่
สามสมานเลย
plus plus plus
plus
ครับ
โอ้เลิศ
ใช่
แล้วผู้สมัครของเราก็คัดมาอย่างดี วันนี้ต้องพูดเรื่องการคัดตัวผู้สมัครหน่อย
คัดมา
เพราะบางพรรคนี่คัดไม่ค่อยดีนะครับแต่
เรียบร้อย
ก็พยายามเช็คให้ละเอียดที่สุดแล้วเราก็มีความหลากหลายไงใช่ไหมครับมีคนที่เคยเป็นสสมาแล้วก็มีนะครับหน้าใหม่ก็ดีประสบความสำเร็จด้านธุรกิจทำงานด้านการศึกษามาก็มาช่วยกัน
เลิศมาก
ครับ
ฝากไว้ในดวงใจฉันก็พูดฉันลอยๆอะนะน้องฉันใจฉันพูดว่าอะไร ฉันน่ะแบบจะฝ่าดงระเบิดฝ่าดงระเบิดฝ่าควันปืน
สุดซอย plus เพิ่งจะหลุดมาหนึ่งคดี
เลิศ
ถูกฟ้อง
ไม่แล้วยัง
ระยอง
เรายังร่วมกันอยู่นะเว้ยดีกา
คดีเดิมพี่ปองบอกคดีเดิมยังไม่จบเลย
ยัง
น้องขิงทำไมไปหลายคดีจัง
สะสมไว้มาก
เรายังร่วมกันอยู่
เอาคดีมาแลกกับผลงานครับ
คือเราไม่ต้องพูดว่าขิงเป็นยังไงแล้วขิงเคยแบบวางหัวใจไว้บนแผ่นดิน
แล้วก็เลขาสุดซอยอ่ะอยู่เขตไหนนะโอ้อะ
โอ้บางกะปิครับ
โอ้บาง
โอ้
ฝากโอ้บางกะปิด้วยนะ
โอ้มึงอย่าแพ้เขานะ
มึง
บอกมึงเยโอ้
เบอร์ 13
โอ้บางกะปิ
ตอนนี้ในอ๋อมึงแพ้กันนะมึงตายอย่าง
เบอร์
เลือก
เดียวเลย
คือ
13
ถ้าเลื
บางกะปิฝากโอด้วยนะ
อกโอเนี่ยไม่ใช่พูดแล้วทำ
เออ
plus นะ
เออ
แต่จะได้คนไปบวกกับพวกทุนเทาของจริง
มันต่อยไอโอมันต่อย
ก็ตั้งแต่
เออ
สู้กับเทา
มึงขึ้นแม่งเลย
สู้กับศูนย์เหรียญเนี่ย
ขึ้นเลย
คนที่ไปปะทะ
เบอร์ 13
หน้างานเลยเนี่ยหัวหมูทะลวงฟันนะครับของผมเนี่ยโอทิติพัฒน์โอสุดซอย
เออ
ก่อนหน้าจะได้ชื่อโอสุดซอยเนี่ยคือโอบางกะปิ
ฝากโอสุดซอยด้วย
โอ้บางกะปิ
ตอนนี้ปรับจากโอบางกะปิมาสุด
อ่า
โอบางกะปิสุดซอย
ซอยแล้วกลับไปโอบางกะปิใหม่
โอสุดซอยบางกะปิ
เบอร์ 13เขต 14
โอสุดซอยบางกะปิ
โอสุดซอยบางกะปิบุโฆษณาไปเลย
ไอ้ฝันกับอีเลียม
อ่า
มึงช่วยพี่โอกูด้วยเว้ย
เออมึงด่า
ลอรี่ด้วยลอรี่ด้วย
นี่มึงอย่ามัวแต่ขี่ควายนะเว้ยไอ้ขวัญ
ไอ้ฝันกับอีเลียม
มึงเอาพี่โอสุดซอยบางกะปิกูไปด้วย
มึงอาจจะทิ้งไอ้ขวัญได้ไอ้ขวัญไอ้เลียมแต่มึงทิ้งไอ้โอกูไม่ได้นะเว้ย
แล้วก็ฝากลอรี่ด้วยลอรี่
อันนี้ จ้าฝากด้วยนะจ้า จ้า
เบอร์
สวนหลวง
ครับสวนหลวง
จ้า
อ๋อบอลลี่
ลอรี่เมื่อกี้พี่ปู
อะไร
มอลลี่อะไรเราลอรี่
อะไร
ลอรี่จ้ะมอลลี่ไม่ได้ไป
ลอรี่
นั่นแต่มอลลี่
ลอรี่
ลอรี่
ลอรี่จ้ะ
ต้องฝากมอลลี่
ลอรี่
ลอรี่
ด้วยนะครับ
สวนหลวง
จ้า
แล้วมอลลี่ล่ะครับ
มอลลี่อยู่สวนนี้
นี่
มอลลี่
มอล
อยู่ในใจ
ลี่อยู่ในใจของขิง
มอลลี่อยู่ในใจของผมเสมอรักเสมอครับรักพี่ปองมอลลี่พี่ปูเสมอครับ
รักเสมอ
เออ
ค่ะ
และติดตามดูอยู่ตลอดเวลานะครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะคุณแม่เขาดูทุกวัน
คุณแม่ก็ดูทุกวัน
เออ
คุณแม่เขาดูทุกวัน
เออเออ
เผลอๆตอนนี้คุณแม่ดูอยู่ด้วย
ลอรี่ เออเออ
คุณแม่ที่งอนปึ่งอยู่ คุณแม่รักลูก
ลอรี่
ตอนนี้โอเค
เถอะ
ใน
แล้ว
ลอรี่เบอร์ 8 จ้า
สวนหลวงอ่ะไม่ต้องไปเดินนะในสวนหลวงมีแต่พม่านะไม่ต้องไปเดินแต่ไม่ไปเดินในตลาดนู่น
ต้องฟังบัลลี่ต้องฟังบัลลี่
ใน ในสวนเนี่ยในสวนการ์เด้นน่ะในการ์เด้นน่ะ
ไม่ พี่ติงสวนหลวงนี่เขตสวนหลวงครับ
พม่าเยอะ อ๋อ
ครับ
เขตไม่ใช่สวน
ทั้งเขตนะฮะไม่ไ
ไม่ใช่การเด้น
แล้ว
ด้เลือกกันเฉพาะในการ์เด้น
สวน ไม่แล้วสวนหลวงไม่ได้อยู่ในเขตสวนหลวงเหรอ
ไม่ใช่วันคาโกไม่ใช่วันคาโกวันคาคามถูกคาการ์เด้นไม่ใช่
อ๋อ โอเค โอเคโอเค อ๋อโอเคไอ
ครับ
น้องไม่ใช่
โอเค
มีหลายหมู่บ้านนี้
น้อง
แถวนู้นไม่ค่อยได้
ใช่ใช่
การ์เด้นเป็นแค่ส่วนเดียวของเขตสวนหลวง
ไปเท่าไหร่
ขณะที่พี่ขิงอยู่ตรงนี้อีกพักหนึ่งอยู่ข้างๆ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
เราก็เกลี่ยกันไปนะคะท่านผู้ชมคะ
คุยกันไป
ครับ
เอาล่ะขอให้พี่ขิงแบบมีความสุข
ขอให้พี่โชคดีแล้วก็เป็นนำทัพนะคะนำทัพนำ
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่นะ
ชัย นำ
ชัยโยชัยยะชัยชนะเป็นของพี่ขิง
เสือ
พยายามจะจำให้ได้อยู่ว่าเบอร์ 37 ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ชัยโยชัยยะชัยชนะเดชเดโช
เออ
ฝากช่วยคิดหน่อยว่า
พี่ขิงจะอยู่
37 7 บวก 3เป็น
พี่ขิงจะอยู่พรรคอะไรก็ตามแต่เราเชียร์พี่ขิง
10
อ่า
หมายถึงว่าพี่ขิงจะอยู่พรรคอะไรก็ตามแต่ขอฝากพี่ขิงด้วย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช
กรุงเทพมหานคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ใช่อย่าร้องหยุดอย่าร้องเดี๋ยวมันร้องเลย
แล้วพี่ขิงก็อยู่บัญชีรายชื่อ
ภูมิใจไทย
พี่นี่ได้ข่าวไหมพี่
พี่นี่
แล้วนี่อัญชลีเป็นคนจัดการหมดเหรอนี่นิติธรนี่เขา
บ้า
คือพี่นี่เขาไม่เคยไปแต่งเพลงให้ใครง่ายๆนะ
หยุดหยุดขิงกลับบ้านไป
มันต้องมีเอเย่น
ก่อนจะมีปัญหา
มันต้องมีแหละ
ก่อนจะผิดกฎหมายเลือกตั้งไป
เดี๋ยว
เออเอาละ
มากกว่านี้
ร่วมเฟรมด้วยแล้ว โดนอีก
สวัสดีพี่ขิงสวัสดีค่ะสวัสดี
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ปีใหม่ฝากสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะฝากคดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะฝากคดีค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะเลิศค่ะ33
ค่ะฝากสวัสดีคุณลุงด้วยค่ะ
เขตเดินเข้าไป
อย่าได้ถอย
มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลัง
คือว่าคู่แข่งเขาชัดนะคะ แล้วก็สำหรับพรรคการเมืองใดก็ตามแต่ที่คิดว่าแบบที่นี่จะเป็นที่ที่คุณจะสามารถในการที่จะเฮ้ยผมอยากจะมาคุยแบบนี้ได้ไหมอ่ะ มึง walk in มาเลย ถ้ามึงเจออัญชลีมึงก็รอด
ถ้าพร้อมคุยกับอัญชลีก็มา
ถ้ามึงพร้อมคุยกับอัญชลีมึงมาเลย
มาได้เลย